สวยไหม อืม ตรงไหนอีกจ้า แล้วก็ไปขอเรื่องการเรียนนำ นี่คือไพ่เด็กถือไม้เท้าเด้อจ้าเด้อผู้ใด <coughs> ลูกได้ไปขอเรื่องการเรียนบ่ <coughs> เออ สอบผ่านแล้วแม่นบ่ หรือ เอ่อ ได้เข้าโรงเรียนตามที่ลูก ตามที่ลูกได้ไปขอบ่ไปได้ไปกับพ่อกับแม่บ่จ้าหรือว่าไปกับผู้สาว หรือว่าไปกันเองอ่าได้หลงลืมไปบ่ลูกได้ไปขอเรื่องการเรียนบ่แล้วลอกคือจั่งลูกสอบติดล่ะเออ สอบติดแล้วได้เข้าโรงเรียนนั้นจั่งซี้เออ แม่รู้สึกจั่งซั้นสัมผัสหน้าไพ่ได้ เพราะว่านี่เป็นไพ่ของเด็กถือไม้เท้าก็คือกำลังเรียนพี่น้อง เด็กเป็นคนเด็กที่ฉลาด มีสติปัญญาที่ดี เก่ง เออ เรียนเก่ง ฉลาด เป็นคนมีไฟอยู่ตลอดเลย หน้าตาดีจั่งเดะนี่เด็กคนนี้น่ะบ่ว่าสิเป็นชายแม่หญิงเด้อ ทั้งแม่หญิงทั้งผู้ชายเด้อลูกเด้อ ลูกได้ไป เอ่อ ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้บ่ถึงเวลาแล้วเดะที่ลูกสิไปแก้บนน่ะ อือ หากลูกได้อะ เห็นบ่ไพ่ดาบขึ้น ราชาถือดาบ อือ ต้องไปเด้ลูกเด้นี่ อ่า นี่ ต้องไปถึงเวลาแล้วที่ลูกต้องไป หากคุยกับพ่อกับแม่